พักจะพักไว้ไหนวะเพื่อนวันนี้
อ่ะอิหยังก็
พากูไปไส
พาไปอสมทไป
ไปเฮ็ดหยัง
ขึ้นลูกทุ่งมหานคร เก้าสิบห้า แอล ที เอ็ม เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้า คอยไปเฮ็ดงานอยู่หั่นครับเดี๋ยวนี้
เอาเจ้าทำงาน
กำลังไปฝึกงานฝึกงาน
ว้าด
ไปฝึกเป็นดีเจ
ปะโถ
นี่แหละหน้าฝรั่งจังซี่แหละไปเป็นไปเป็นดีเจลูกทุ่งหมอลำเนาะดีเจแม่ห้องส่งนี่แม่ฟังวิทยุนี่แม่เปิดวิทยุ
ดีเจจังไส ดีเจยังไงไม่เข้าใจ เหมือนเหมือนวีเจด้วย
วีเจด้วยอ่ะครับแม่นมันสิมีเดี๋ยวนี้มันเดี๋ยวนี้ยุคสมัยนี้มันสิผสมผสานกับอ่า Facebook ผู้ใดอยากมาออกนำกันใน Facebook ก็ได้หรือสิส่งข้อความมาก็ได้มันก็สิขึ้นขึ้นให้เอาอย่างหมดละก็เลย
อ๋อ ว้า
กำลังไปฝึกงานครับกำลังเฮ็ดเฮ็ดปรับความเข้าใจกับมันแล้วก็ หันเป็นไปได้เนี่ยวันเสาร์นี่ล่ะสิเริ่มละบ่ายโมงถึงห้าโมงแลง
โอ
แต่ว่าก็เบิ่งก่อนล่ะว่าสิสิผ่านบ่ภายในภายภายในอันมื้อนี้วันหยังวะมื้อนี้วันพุธพฤหัสศุกร์อ่ะ
้ สองสามวัน
ฝึกงานอีกสามมื้อนี่สิทันบ่หันทันเขาก็สิให้จัดรายการเลยวันเสาร์นี่แต่ว่ายังบ่ทันเดี๋ยวขอแบบมาฝึกอีกจักสัปดาห์สองสัปดาห์ก่อน
ป้าด
เออ
เจ๋งมาก
จั่งว่ากัน
โอเค
ได้อยู่แล้วสำบาย
นี่ มั่นใจมันบอก
โอ้เขาเก่ง
<laughs> โอเคก็เดี๋ยว <laughs> ถ้าเกิดไปถึงอสมทแล้วยังไงเดี๋ยวตามถ่ายให้ดู
ได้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 เดี๋ยวต้องไปเจอแดนด้วยใช่ไหม
อ่าเผื่อแบบ ใช่
เออ
ในแดนมาด้วยโอเคโอเคเจอกัน
ครับผมเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวพาขึ้นห้องส่งมาละขึ้นไหมขึ้นได้เขาบอกว่าเขาบอกว่าแวะขึ้นมาได้เออ
ดูก่อน โอเค
เออเผื่อเผื่อถ่ายคลิปถ่ายอะไรแต่ก็เงียบๆพอเวลาออกอากาศ
โอเค อ่าโอเค ได้เลยได้เลยเอา
ครับผมพี่
เดี๋ยวเจอกันที่นู่น เอาเขามาถึงแล้วป่ะเนี่ย
ไม่งั้นมาสอบมาทอดเลยเอ็มคอร์ด
นี่เอ็มคอร์ดอสมท
แดนเลย
บักแดน นั่นไงนั่นไงเพื่อนอีกคนหนึ่งนะฮะ
ครับผมมาดีเจครับช่องคลื่นอสมทครับ
ครับ
จอคิวฮิตวันนี้นะครับขอแนะนำเพลงเป็นพี่น้องบ่ได้ติของเจมส์จตุรงค์สังกัดแกรมมี่โกคำร้องทำนองของยุ้ยมานะศักดิ์เรียบเรียงโดยเอ็มมานนท์เพลงนี้ก็สิเกี่ยวกับอันเฮาอาจสิไปฮักไผคนหนึ่งแต่ว่าเขากลับแบบรำคาญขี้เดียดเฮาบ่อยากเว้านำเฮาก็เลยอยากสิขอว่าอย่าฟ้าวรำคาญกันได้บ่ก็
เออ เออ นี่
จั่งใดก็ขอเป็นหมู่ก็ยังดี
โอ้โห ว่าวอีสานเป๊ะอยู่เนาะเออต้องซ่องให้เขี้ยวคือยิ้มยิ้มแบบยิ้มปากถึงหูแล้วตอนนี้แบบว่าโอ้ยคักอีหลีครับน้องน้องคริสนะฮะแหมแล้วเป็นพี่น้องบ่ได้ตีนี่ถ้าภาษากลางเขาต้องแปลว่าอะไรฮะน้องคริส
ครับผม อ่าเป็นพี่น้องบ่ได้ติก็เป็นพี่น้องกันไม่ได้หรอเป็นเพื่อนแบบพี่น้องกันคนรู้จักกันไม่ได้หรอทำไมถึงต้องแบบเออ
ไม่ได้เหรอ อ๋อ ต้องแบบทิ้งไปเลยหรือว่าแบบตัดขาดกันเลยอย่างงี้ใช่ไหม
แม่น แม่นครับอันบ่อยากเว้านำก็บอกโลดเป็นหยังอะไรมันเพลงนึงเขาบอก
อ๋อ อ๋อมี
มา
นะก็มาแนวเศร้าๆใช่ไหมฮะเพลงนี้โดนโดนน้องบ้าวดองเพลงแล้วลาวฟังภาษาใต้ออกไหมน้องคริส
ครับ อ๋อครับออกได้ได้ได้ฟังได้อยู่ครับฟังพอได้อยู่ครับแต่ว่าเว้าบ่ได้
เออเดี๋ยวเราจะ เออเดี๋ยวเราจะพูดอีสานกลางเอ่อสลับกับใต้ <laughs> ถึงกับงงกันเลยทีเดียว
อ่าติดตามข่าวสารชมภาพกิจกรรมลุ้นของรางวัลมากมายได้ที่ ไลน์ แอท แอท แอล ที เอ็ม เอฟ เอ็ม เก้าห้า